ได้ครับไม่ได้หรอครับ
ข้างนอกตรงนี้ ตรงนี้เหรอ
ไหนที่เดิมที่เดิมที่เดิม ที่เดิมครับกูจะ burn ทำไมล่ะไอ้สัส วีโก้ครับไม่มีกล่องครับผมอยาก burn ครับกูจะ burn ทำไมล่ะไอ้สัส เฮ้ย พอแล้วตรงนั้นพอแล้วพอแล้ว ไม่ได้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 เดี๋ยว